ก็สวัสดีครับ คนคุ้มภัยนะครับผม มาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากเงียบหายไปหลายวันนะครับผม ก็ท่านสนใจ ไซส์ใหญ่ๆ กอโตๆนะครับ ยังมีนะครับผม มีทั้งจันดำ เต่าเกียรติ นาคโบราณ หรือนาคทอง นะครับ หรือจะต้นไหนก็แล้วแต่นะครับ ทักทายกันมาได้นะครับ ต้นนี้ยิ่งเหลืองยิ่งสวยนะครับ ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ ยอดก็เหลืองอารามชามเชียวนะครับ ยังอยู่ครับต้นนี้ยังอยู่ ใครสนใจก็ทักมานะครับ ลูกเพียบนะครับ ลูกอะไรก็เหลืองหมดนะครับ ต้นนี้สวยอย่างแรง นะครับ อันนี้ก็ไซส์ใหญ่ๆนะครับ หลายกระถางหลายต้นนะครับ มีอยู่ ตั้งข้างบ้านตั้งตรงไหนก็ได้รกทันทีแน่นขนาดไปทันทีนะครับ หรือจะเอาต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้นะครับ จันดำเต่าเกียรตินะครับ เบลเลอร์เลยต้นนี้ หรือจะยอดสีใบไกลๆก็มีนะครับ สวยๆนะครับ บรี ดูความสวยเขาสิครับ ดูดีครับ งามขนาด ดูใต้ใบอะไรสวยจริงนะครับ ไม่ได้โม้ไม่ได้ยอของเองนะครับ ต้นนี้ เข่งนี้ รู้สึกว่าจะติดจอง แล้วก็นั่น เบลเลอร์เลยต้นนี้ นะครับ ยังมีอยู่นะครับ จะเล็กจะใหญ่ ตัวที่มีก็ได้ตัวที่ไม่มีเดี๋ยวก็จะบอกว่าที่ใครมีนะครับ ไปดูไซส์เล็กๆด้านหลัง ยกขึ้นมาตั้งเอาไว้นะครับผม ยังมีนะครับไซส์ใหญ่ๆ โตๆสวยๆนะครับ เอาไปตั้งและสวยทันทีรกขนาดตา ต้นนี้มันก็สวยดีมันก็แปลกตาอยู่นะครับต้นนี้ไม่รู้เป็นเสน่ห์จันทร์อะไรลืมแล้ว พอออกมาในลักษณะนี้ก็ ไปกันใหญ่เลย นะครับ สวยนะครับต้นนี้สวย ยอดใหม่ก็ น่าจะใช้ไรนะครับ ยังมีอันนี้ก็ ดำโบราณ ไม้นอกตำรานะครับดำสำริด ดำโตเกียรติ ต้นนี้ รู้สึกว่า ติดจองลูก สองต้นเบลเลอร์แล้วนะครับสวยมากแล้วต้นนี้นะครับ พร้อมลงกระถางเลยต้นนี้ ตรงนี้เป็นลูกของแดงนครนะครับแดงนคร แยกไว้ได้สี่ต้นนะครับผม ก็ยังไม่ เรียบร้อยเท่าไหร่ทีนะครับยังยังยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์รอดูยอดนี้ก่อนว่าจะขนาดไหนนะ อันนี้เป็นแดงนครนะครับนี่ต้นแม่ครับต้นแม่เบลเลอร์เลย ดูใบดูใบดูใบ เช้าเช้าเราไปดูลีพอวันสายๆเราไปดูใบอ่ะเนี่ยใช่เลย อันนู้นก็มีให้เห็นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ยกขึ้นมาตั้งเอาไว้ ก็ยังมีนะครับ ที่ทางก็ไม่ค่อยจะเรียบร้อยสักเท่าไหร่ ต้นนี้สวยงามมากนะครับด่างขี้หนอนนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ ผู้ดิตนะครับได้ชื่อจากพี่เขาด่างขี้หนอนนะครับแบบนี้ สวยนะครับ หายากนะผมว่าการอะไรมันก็ด่างนะ มันใบหยกหยิกอย่างเงี้ยเหมือนรอยหนอนกินนะใช่เลยด่างขี้หนอน โอเคเลยใครชอบตั้งชื่อจริง ชื่อนี้ หยกหยิกหยกหยิกนะครับอยู่แบบนี้นะครับต้นเดิมต้นใหญ่นะครับต้นนี้มัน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 ยุบแล้วนี่ขึ้นมาใหม่นะ มันเป็นด่างขี้หนอนแบบนี้ครับ อันนี้ก็พวกจันหงจันหอม มีใบไกลๆสวยๆให้เห็นนะครับ ราคาไม่ถึงพันนะครับพวกนี้ จันหอมเนี่ยนะ ใบไกลๆสวยๆอย่างต้นเนี้ย รวมส่งแล้วก็ประมาณพันเดียวนะถึงมือนะครับส่งแบบตะกร้าให้เลย นะครับ ใหญ่ๆสวยๆนะครับโอเคนะครับ ในโน้นจะเป็นบอนสีหรือไม้ด่างอันนั้นยัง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 ไม่เปิดตัวนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอฝากอีกคลิปนะครับ ไม้ใหญ่ไม้กอนะครับ ไม้ฟอร์ม ตั้งโชว์ หรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับ สนใจก็ ทักมานะครับ ให้ดูสวยๆยอดงามๆอีกต้นหนึ่ง นะครับ ต้นนี้เป็นไฮไลท์เลยสวย ใบ สวยจริงนะ ยอด ตอนนี้เริ่มบานหมดแล้วนะ กำลังจะมียอดใหม่ โอเคนะครับ ไม้ใหญ่ไม้กอไม้ฟอร์มนะครับ ทักมา สวัสดีครับ